เทคโนโลยีการเงินเชิงควอนตัม ได้เปิดใช้งานกลุ่มอินเทอร์เน็ตระดับ สี่ บี ซึ่งในขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการอย่างเต็มที่แล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่มีความหวังในการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินทั่วโลก แนวคิดและนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการของ เนสรอกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนินการและการนำไปใช้งานอย่างจริงจังถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเราในการประกาศเปิดตัวกลุ่มอินเทอร์เน็ต ระดับ สี่ บี ที่จะส่งเสริมการเข้าถึงและบริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นระบบการเงินเชิงควอนตัม QFS ก็ได้ถูกเปิดใช้งานเพื่อมอบความสามารถในการจัดการธุรกรรมอย่างรวดเร็วและปลอดภัยความเร่งด่วน ในการจัดการแพลตฟอร์มและบริการเฉพาะทางจึงมีความจำเป็นอย่างมากในขณะนี้ เนื่องจากการพัฒนาของระบบการเงินเชิงควอนตัมจะช่วยขับเคลื่อนการปรับปรุงและปฏิรูปทางเศรษฐกิจในระดับที่สูงขึ้น เทคโนโลยีการเงิน QFS ได้เปิดใช้งานกลุ่มอินเทอร์เน็ต ระดับ สี่ บี เป็นทางการแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ ที่การเปลี่ยนแปลงสำคัญต่อโครงสร้างระบบการเงินโลกขณะเดียวกันแนวคิดเนซาร่าเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย การดำเนินงานคาดว่าจะส่งผลต่อการบริหารจัดการทางการเงินของประเทศอย่างมาก เรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้ประกาศเปิดตัวกลุ่มอินเทอร์เน็ต ระดับ สี่ บี พร้อมกับการเปิดใช้งานระบบการเงินเชิงควอนตัม QFS ที่มอบโอกาสใหม่ การทำธุรกรรมปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ การจัดการแพลตฟอร์มและบริการเฉพาะทางมีความเร่งด่วน เนื่องจากระบบการเงินเชิงควอนตัมเข้าสู่การปฏิบัติเต็มรูปแบบความต้องการในการปรับปรุง และพัฒนาโซลูชันทางการเงินสูงขึ้น เพื่อรองรับผู้ใช้งานและสร้างความมั่นคงกับระบบเศรษฐกิจ แหล่งข่าวระดับสูงแจ้งว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ระบบการเงิน QFS เตรียมเข้าสู่การปฏิบัติการทางทหารอย่างเข้มข้น เพื่อต่อต้านกลุ่มที่บูชาความชั่วร้ายนอกจากนี้ในเดือนนี้ระดับ สี่ บี ถูกเปิดใช้งานหากคุณเป็นสมาชิก ในกลุ่มนี้ควรติดต่อผู้นำที่ดูแลระดับ สี่ บี เร่งด่วน เพื่อเตรียมพร้อมและมีส่วนในกิจกรรมที่กำลังเกิดขึ้น ขณะเดียวกันมีข่าวลือเหล่าผู้อาวุโสชาวจีน ที่สนับสนุนการรีเซ็ตสกุลเงินโลกด้วยทองคำของพวกเขาได้ซื้อกิจการธนาคารกลางทั้งหมดของกลุ่มลับที่ดำเนินการอยู่ทั่วโลกการเคลื่อนไหวนอกจากมีผลกระทบต่อระบบการเงินโลกในอนาคต โดยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจและโมเดลการเงินที่เคยมีมาตั้งแต่ก่อนหน้า ธนาคารเหล่านี้ล้มละลายมานานแล้ว และดำเนินการด้วยเงินเฟียตซึ่งถูกควบคุมโดย เอส ไอ เอ็น ซี ที่ทำหน้าที่เป็นบริษัทที่พิมพ์เงินตามความสะดวกของตนเองการดำเนินงานในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดปัญหาทางการเงินภายในแต่ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในระบบการเงินโดยรวมทำให้เกิดความไม่แน่นอนและวิกฤตทางเศรษฐกิจในวงกว้าง ธนาคารระหว่างประเทศเหล่านี้ได้รวมเข้ากับ QFS แล้ว และรับบทบาทที่แตกต่างกัน ดังนั้นธนาคารบางแห่ง จึงไม่อนุญาตให้คุณเข้าถึงบัญชีของคุณ ในทางกลับกันมีธนาคารหลายแห่งที่บูรณาการ เอ็กซ์ อาร์ พี โดยใช้ ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง โปรโตคอลการส่งข้อความของบล็อกเชนนี้ สามารถบูรณาการเข้ากับระบบธนาคาร เพื่อส่งเงินได้แล้ว วิธีการข้ามพรมแดนที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพนี้ถือเป็นข่าวดีมาก และคุณควรใส่ใจ เพราะตอนนี้ QFS ได้รับการเปิดใช้งานแล้ว ในไม่ช้านี้อาจมีการแจ้งเตือนที่บอกให้คุณไปที่โต๊ะแลกรับและเชื่อมต่อกับระบบใหม่ เพื่อใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ ผมขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม และตัดสินใจด้วยนะครับ การสนับสนุนช่องสุดท้ายนี้ผมขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปแปลเสียงภาษาไทยในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องของเราเป็นอย่างดีเสมอมาครับ